จริงๆแล้วเราอยู่ในยุคข้อมูลข่าวสารมาตั้งแต่หลายสิบปีมาแล้วนะครับยุคนี้คือยุคที่แบบว่าพอเราใช้คำภาษาอังกฤษเนี่ยก็ใช้คำว่า Metaverse ภาษาไทยก็ใช้จักรวาลนฤมิตอะไรประมาณนี้สื่อและสารสนเทศมันจะมีความเสมือนจริงสมจริงมากขึ้นถูกไหมครับมันเข้าถึงคนได้มากขึ้นอย่างเงี้ยครับด้วยความที่หลากหลายทั้งในมิติของเวลาก็ได้นะครับทั้งในมิติของช่องทางทั้งในมิติของสถานที่ที่เราจะไปแล้วเราก็สามารถที่จะรับสื่อได้ทุกเวลาทุกสถานที่อยู่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยมันก็ไหลส่งผ่านเข้ามาในสื่อมีความสำคัญจำเป็นแหละเพราะว่าตัวสารต่างๆที่มาเนี่ยข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำให้เราใช้ประโยชน์ได้เราสามารถมีความรู้จากข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อต่างๆได้เราสามารถที่จะรู้สถานการณ์ต่างๆจากข่าวได้เราสามารถที่จะได้รับความบันเทิงก็ได้เราสามารถที่จะได้รับความเห็นความคิดจากคนอื่นๆก็ได้มันคือสิ่งที่ ถ้าเราสามารถที่จะจัดการกับข้อมูลข่าวสารหรือว่าสื่อที่เข้ามาในชีวิตเราเนี่ยเราก็จะเลือกรับประโยชน์จากข้อมูลข่าวสารนั้นได้ครับ การที่เราสามารถที่จะเลือกบริหารจัดการข้อมูลข่าวสารเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยอย่างน้อยในตัวของเราเองในชีวิตของเราเองเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกรับประโยชน์นั้นได้แต่ว่าเราต้องมีทักษะในเรื่องของการรู้เท่าทันนะครับหรือว่าภาษาอังกฤษใช้คำว่า media and information literacy อะครับที่หมายความว่าเราต้องมีทักษะในเรื่องของอะไรบ้างในเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่มีความหลากหลายหลากหลายทั้งช่องทางหลากหลายทั้งประเภทหลากหลายทั้งเนื้อหาทั้งรูปแบบต่างๆนานาเสร็จแล้วเมื่อเราเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้เราก็สามารถที่จะวิเคราะห์ได้เราก็สามารถที่จะประเมินค่าของสื่อที่มีประโยชน์กับเราแล้วก็สังคมรอบตัวเราได้ นอกจากที่เรารู้เท่าทันสื่อแล้วเราต้องรู้เท่าทันตัวเองและรู้เท่าทันสังคมด้วยการรู้เท่าทันตัวเองหมายถึงการยั้งคิดพอประมาณพอใจกับสิ่งที่ตัวเองจะได้รับข้อมูลข่าวสารนั้นแล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์กับตัวเองการรู้เท่าทันสังคมคือสังคมตอนนี้มันมีการขับเคลื่อนในหลายๆรูปแบบครับเราเข้ามาสู่ในยุคข้อมูลข่าวสารที่มีมากมายอยู่แล้วแหละแล้วเราก็เข้ามาสู่ในยุคที่เรื่องต่างๆมันจะมีมุมคิดมุมมองที่แตกต่างกันค่อนข้างเยอะมากพอสมควรหรืออะไรก็ตามที่มีวัตถุประสงค์เชิงแบบการค้าการโฆษณาอย่างเดียวหรือมีวัตถุประสงค์เชิงหลอกลวงอย่างเดียวการส่งผ่านเมื่อกี้บอกแล้วว่ามันอาจจะมีเรื่องของจะใช้คำว่า fake news ก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วเราพูดถึงเรื่องของรูปแบบของการนำเสนอข่าวลวงเนี่ยจริงๆมันมี misinformation disinformation malinformation ระดับของการกระทำผิดระดับของผลกระทบที่เป็นผลกระทบในทางที่ไม่ดีมันก็มีความต่างกันและคนก็เลือกที่จะใช้ประโยชน์จากการสื่อสารในรูปแบบต่างๆทั้งที่เป็นประโยชน์ทั้งที่เป็นโทษเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจำเป็นที่ต้องรู้ก็คือเราต้องรู้เท่าทันในส่วนของสังคมด้วยว่าสังคมเนี่ยจะขับเคลื่อนไปในทางไหนแล้วก็ เราจะอยู่ร่วมกับสังคมและเราก็จะใช้สื่อนะเพื่อให้เกิดประโยชน์กับสังคมยังไงครับ เสรีภาพในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารผมว่าประเทศไทยค่อนข้างมีมากพอสมควรนะครับผมใช้คำว่ามากพอสมควรไม่ได้หมายถึงว่าเราจะมีเสรีภาพโดยที่ไร้ขอบเขตไร้ขีดจำกัดเพราะว่าเรายังมีหน่วยงานภาครัฐในการกำกับดูแลอยู่เช่นมีกสทช.ในการกำกับดูแลสื่อที่เรียกว่าวิทยุโทรทัศน์ในระบบใบอนุญาตมีการกำกับดูแลในลักษณะของภาพยนตร์และวิดีทัศน์ตามพรบภาพยนตร์วิดีทัศน์โดยมีกระทรวงวัฒนธรรมในการกำกับดูแลแล้วก็ตรวจสอบหนังก่อนที่จะมีการออกอากาศให้เรทเรามีการกำกับดูแลสื่อที่เรียกว่าสื่อออนไลน์นะครับก็โดยพรบว่าด้วยการกระทำความผิดทางคอมพิวเตอร์กระทรวง DES แล้วก็ทางตำรวจก็ดูแลอยู่อย่างเงี้ยนะครับเรายังคงมีการกำกับดูแลเพื่อให้เกิดความรับผิดชอบของคนนำเสนอข้อมูลข่าวสารอยู่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่ได้ กำกับดูแลขนาดถึงขั้นห้ามทุกไปทุกเรื่องนะครับของเราใช้กระบวนการในการที่ให้คนมีความรับผิดชอบก่อนและถ้าผิดกฎหมายค่อยมาดำเนินการจัดการ ก็เราพูดถึงเรื่องของ3ห่วง2เงื่อนไขถูกไหมครับเราพูดถึงเรื่องของความพอประมาณความมีเหตุผลแล้วก็เรื่องของการมีภูมิคุ้มกันถูกไหมครับความพอประมาณเนี่ยผมมองว่าในระบบของสื่อทั้งหมดเนี่ยเราคงพูดถึงเรื่องของความพอประมาณของหน่วยงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเองที่ต้องบอกว่ามีความพอประมาณแล้วก็มีเหตุผล ของส่วนของการที่จะมีกฎหมายหรือว่าวิธีคิดในการที่จะกำกับดูแลนะครับสร้างสมดุลให้ได้ระหว่างสิ่งที่เรียกว่าการกำกับดูแลตัวกฎหมายเนี่ยที่ต้องไม่มากไม่น้อยเกินไปแล้วก็ส่งเสริมให้เกิดกระบวนการในการพัฒนาอุตสาหกรรมเพราะอย่างที่ผมบอกไปว่าความรับผิดชอบก็ยังจำเป็นที่ต้องมีความคิดสร้างสรรค์ที่จะสร้างสรรค์งานให้เกิดแรงดึงดูดใจของคนที่จะแบบว่ามารับข้อมูลข่าวสารก็จำเป็นที่ต้องมีเพราะฉะนั้นการกำกับดูแลที่มากเกินไปก็จะลดทอนสิทธิเสรีภาพของคนอยู่ได้เหมือนกันนะครับความพอประมาณกับความมีเหตุผลของการมีกฎหมายเนี่ยจึงจำเป็นมากๆนะครับส่วนของสื่อเองเนี่ยก็คงจะต้องไปพูดถึงความพอประมาณของการถือหมวกไว้อยู่หลายใบนะครับปัจจุบันนี้สื่อไม่ได้ทำหน้าที่แค่เป็นสื่อสารมวลชนเท่านั้นบางองค์กรของสื่อเป็นองค์กรภาครัฐที่มีจุดประสงค์ของตัวเองในการที่จะขับเคลื่อนบางอย่างบางองค์กรสื่อก็ทำหน้าที่ทั้งทำหน้าที่สื่ออีกหมวกใบหนึ่งทำหน้าที่เป็นภาคธุรกิจที่ต้องได้กำไรการไม่มีความพอประมาณในการที่จะหากำไรโดยที่ขาดความยั้งคิดของความรับผิดชอบก็จะเป็นจุดที่จะทำให้สื่อมันไม่เกิดประโยชน์กับสังคมอาจจะเกิดอันตรายด้วยซ้ำไปเพื่อที่จะเป็นภูมิคุ้มกันสำหรับตัวเองในการที่จะเลือกใช้ประโยชน์จากข้อมูลข่าวสารได้แล้วก็เลือกทำให้ข้อมูลข่าวสารมันเกิดประโยชน์กับสังคมในภาพรวมได้ครับ